คือสถานการณ์สมัยก่อนนะบ้านเมืองมัน ยังไม่ค่อยเจริญขนาดนี้บ้านแม่ ที่ปัตตานีก็อยู่ริมแม่น้ำก็มีการค้าขายทางเรือทางแพอะไรมาจอด ผมอยู่ริมแม่น้ำนอกจากเห็นชีวิตการค้าขายแล้วก็เห็น สัปดาห์หนึ่ง หรือสองสามวันจะเห็นมีศพ ลอยน้ำมาก็ตั้งคำถามแล้วถามว่าศพมาจากไหนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ส่วนใหญ่เวลาพูดจาก็ก็บอกว่ายิงกัน โจรยิงบ้างแล้ว บางส่วนเราก็ได้กล่าวว่าถูกตำรวจยิงถูกเจ้าหน้าที่ของยิงเท็จจริงไม่รู้เราเป็นเด็กแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตของคนทำไมมัน ไม่ค่อยมีค่านักนะก็เลยคิดว่า เราน่าจะต้องเป็นผู้นำชุมชนเพื่อที่จะต่อสู้ เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่า ทำไมชีวิตมนุษย์จึง ไม่ค่อยจะมีคุณค่า การเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่ ไม่ควรจะมีการตายที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรกับผมวันมูหะมัดนอร์ มะทาบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าข้อความอันนี้เกิดจากคนที่เคยปฏิวัติแล้วมาพูดกับพวกเราว่าจะยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยถ้าท่านเขียนแปลงคำพูดเป็นท่านจะยึดมั่นในระบบเผด็จการประชาธิปไตยไอ้อย่างนี้มันพอไปได้ซึ่งผมก็ไม่รู้อะไรคืออะไรเผด็จการประชาธิปไตยแต่ถ้าบอกว่ายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยแล้ว ยาก ที่ผมจะเชื่อไม่มีวันที่ประชาธิปไตยมาจากมือคนที่หัวใจไม่เป็นประชาธิปไตยเหมือนสุภาษิตไทยที่ว่าไม่ได้อยากครับบอกว่าไม่มีวันที่งาจะออกจาก ปากสุนัขครับ
ในฐานะที่อยู่ในวงการเมืองนี้มา สี่สิบ ปี ก็เห็นว่าประเด็นแรกคือเรื่องของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยังไม่ให้สิทธิกับประชาชนอย่างกว้างขวาง เท่าที่ควร จะเป็น องค์กรต่างๆวิธีการสรรหาหรือได้มานั้นควรจะยึดโยงกับประชาชนด้วยส่วนใหญ่ก็คือให้ตัวแทนของศาลฎีกาศาลปกครองเป็นคนเลือกมา บทบาทของสวเนี่ย เนื่องจากสวได้รับการแต่งตั้ง คือรอบนี้ได้รับการจากนายกเวลาเลือกก็ไปเลือกคุณประยุทธ์มาซึ่งผมเห็นว่าบทบาทนี้ก็ไม่ถูกคือสวเมื่อเป็นตัวแทนของอาชีพกลุ่มคน ของสมาคมองค์กรต่างๆเขาควรจะมีหน้าที่ดูแลความต้องการขององค์กรเขามาเสนอต่อรัฐสภาเสนอต่อผู้บริหารส่วนการเลือกผู้บริหาร มันควรจะเชื่อมโยงกับประชาชนโดยตรงผมเองในฐานะที่เป็น อยู่ในช่วงเป็นประธานรัฐสภาในช่วงร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สี่สิบ ได้สนับสนุนการทำงานสรเต็มที่ภายในหนึ่งปีนั้นจนกระทั่งเขาร่างรัฐธรรมนูญฉบับ ปี สี่สิบ เสร็จแล้วก็ ประชาชนก็สนับสนุนเป็นอย่างมากเท่าที่ผมสัมผัสมานะตั้งแต่ผมอยู่การเมือง สี่สิบ ปีเนี่ยมีรัฐธรรมนูญใช้มาแล้วหลายฉบับ สี่ห้า ฉบับเนี่ย ผมว่ารัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ย ดี กว่ารัฐธรรมนูญอื่นๆแต่ผมไม่ สามารถจะบอกว่ามันดีที่สุด อายุเจ็ด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าก็ควรจะพักได้ แต่บังเอิญว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่มันร่างขึ้นมาเนี่ยทำให้คนหลายคนคิดว่าน่าจะตั้งพรรคการเมือง นะ ได้แล้วก็น่าจะมีผู้แทนได้โดยเฉพาะ พี่น้องในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคงไม่ใช่สามจังหวัดทีเดียว สี่ห้าจังหวัดนะนะ ถ้าเรามีพรรคการเมืองขึ้นมาพรรคหนึ่งแล้วที่รู้ปัญหาของภาคใต้ชายแดนภาคใต้มากที่สุด น่าจะเป็นการตอบสนองแก้ปัญหาของประชาชนดีกว่าที่พรรคการเมือง ที่ตั้งขึ้นในส่วนกลางหรือที่อื่นแล้วไปบอกว่ารู้ปัญหาและจะแก้ปัญหา
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องที่เคารพครับ ความจริงวันนี้ เราก็มาแสดงความยินดีต่อกันในโอกาสครบรอบหนึ่งปีพรรคประชาชาติ แต่สถานการณ์ในช่วงนี้ก็ยังมีคน กล่าวร้ายในท่ามกลางความยินดีต่อพรรคประชาชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ที่ผ่านมา วันนั้นมีหัวหน้าพรรคการเมืองรวมทั้งผมด้วยผู้แทนพรรคการเมืองซึ่งเป็นฝ่ายค้านเจ็ดพรรคการเมืองเดินทางมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพูดถึงการ แก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังมีความบกพร่องบางประการ น่าประหลาดใจและน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น มีทหารกลุ่มหนึ่ง อันเป็นตัวแทนของอรมน ที่มีท่านนายกปีเป็นหัวหน้า ได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรจังหวัดปัตตานีว่า พวกเราที่มาปราศัยในวันนั้นได้กระทำผิดกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งหนึ่งหกหมายถึงว่าเรามาวันนั้นเพื่อยุยงปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบกระด้างกระเดื่องหรืออันตรายต่อความมั่นคงของประเทศชาติ ความผิดตามกฎหมายนี้ อาจจะติดคุกประหารชีวิต ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่า เมื่อหกสิบปีที่แล้ว ทำไมท่านฮัจญีสุหลงนักต่อสู้ เพื่อประชาชนชาวปัตตานีคนหนึ่ง จึงถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏ เพียงแต่ ข้อเรียกร้องของเขาห้าข้อที่เสนอต่อรัฐบาล เพื่อเรียกร้องความเสมอภาค เสรีภาพทางศาสนา การศึกษาและการมีส่วนร่วมการปกครอง แต่ถูกข้อหาว่าเป็นกบฏและเรียกให้ไปชี้แจง ได้หายสาบสูญไปพร้อมกับผู้ติดตามจำนวนหนึ่ง หกสิบปีแล้วจนบัดนี้ เรายังไม่พบศพของท่านเลยครับ
ถ้าถามว่า คนในสามจังหวัดอยากจะเห็นอะไรก็อยากจะเห็น การ พัฒนาที่ ที่เป็นรูปแบบการเมืองที่ประชาชนในสามจังหวัด มีส่วน ในการ บริหารจัดการในการปกครองมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ในเวลานี้นะในเวลานี้ ส่วนรูปแบบไหนจะเป็นรูปแบบของการ โอนถ่ายโอนอำนาจ ให้องค์การส่วนท้องถิ่นมากขึ้นหรือจัดการปกครองในรูปแบบพิเศษเหมือนกับพัทยาหรือกทม ก็ต้องไป คิดกันดูอีกทีอันไหนที่เหมาะสมซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าทำไงว่าเมื่อเขาขึ้นไปบนโรงพัก นะขึ้นไปในมหาวิทยาลัยขึ้นไปอำเภอหรือศาลากลางเนี่ยผู้ว่าควรจะเป็นคนในพื้นที่ในอำเภอควรคนในพื้นที่อะไรเนี่ยนะวัฒนธรรม ประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าผู้บริหารควรจะมาจากท้องถิ่นตรงนั้นมากกว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าผม ควรจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้แต่ว่า ก็ทำได้ในระดับหนึ่งตอนนี้สี่สิบปีให้หลังในตอนนี้เนี่ยก็มี คนมุสลิมที่เป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าบ้างแล้วนะผู้กับผู้การที่เป็นมุสลิมก็มีบ้างแล้วนะแต่ก็ไม่มากพอที่เป็นเปอร์เซนเตจของ ของประชาชนในพื้นที่ ทำไงให้ประชาชนในพื้นที่เขามีส่วน ในการ บริหารจัดการตนเอง มากขึ้นรวมทั้ง การจัดการในเรื่องเศรษฐกิจการจัดการในเรื่องของการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ควรจะมีระบบ ที่ดีกว่านี้ไม่ใช่ส่วนกลางคิดไปให้เขาทำซึ่งไม่ตรงแล้วก็มัน ไม่สะท้อนถึงการแก้ปัญหา ที่แท้จริงและไม่สะท้อนกับภาวะการ ในโลกปัจจุบัน ผมก็ยังคิดตลอดเวลาว่า ระยะหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า ไม่น่าจะเกิน สี่ปี ความจริงผมคิดว่าสักครึ่งเทอม ก็จะพยายามค่อยๆถอยแล้วให้คนรุ่นใหม่นะ เข้ามาทำหน้าที่แทน ต่อไปมันคงจะพัฒนาไปอย่างนี้นะ ไม่เกินการเลือกตั้งคราวหน้า คนที่อายุเกินหกสิบจะน้อยลง ตามลำดับนอกจาก บางคนนะนอกจากบางคนเพราะว่า ผู้เลือกตั้งก็คนรุ่นใหม่เยอะเขาก็อยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาเยอะๆ แม้แต่คนรุ่นเก่าก็อยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาอันนี้เป็นเป็น เทรนด์ของโลกปัจจุบันเพราะนั้นผมรู้ตัวดี
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น